เจอกันอีกแล้วครับกับคนคลั่งบอลประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ หายไปเกือบหนึ่งอาทิตย์ครับ มีปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยครับ กลับไปแก้ไขมาเรียบร้อยแล้วครับ หายหน้าหายตากันไปครับ ถือว่าได้พักผ่อนกันไปก็แล้วกันครับ วันนี้ครับเรามาลุยกันใหม่ครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าฟุตบอลกำลังเข้าสู่โค้งสุดท้ายครับ ช่วงท้ายฤดูกาลกันแล้วครับ ฟุตบอลลีกก็ใกล้จะจบครับ ฟุตบอลถ้วยก็ใกล้จะรู้เรื่องแล้วครับ ว่าใครจะเป็นแชมป์ครับ วันนี้ครับลุยกันเช่นเคยครับ สามคู่เน้นๆครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลวันนี้ครับ ผมมีเว็บดีๆมาแนะนำทุกคนครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จะไปเล่นเว็บไหนเว็บนี้เลยครับ ufa วี ไอ พี ครับ ใครที่เป็นคอบอลเหมือนกันกับผมครับ เว็บนี้ครับบอลจบปุ๊บเคลียร์บิลปั๊บถอนเงินได้ทันทีครับ เงินเข้าบัญชีไม่เกิน ห้า นาทีครับ สำหรับใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ หวยบาคาร่าสล็อตคาสิโนครับ สล็อตครับ ตัวดีเลยครับ bet ขั้นต่ำ ห้าสิบ สตางค์ครับ ถ้าเข้าไปเล่นตอนจังหวะดีๆครับ bonus time กำลังแตกครับ ใครดวงดีๆ แน่นอนครับ แจกยับๆครับ สำหรับเว็บนี้มันดียังไงครับ หนึ่งเว็บนี้เราสมัครไปแล้วครับ เขาจะดึงเราเข้ากลุ่ม ฟุตบอลบาคาร่าสล็อตครับ ตัวผมครับให้ดึงเข้ากลุ่มฟุตบอลนะเพราะเป็นสายฟุตบอลอยู่แล้วครับ ต้องบอกว่ากลุ่ม วี ไอ พี ของเว็บนี้เขาให้แม่นจริงๆครับ ให้ครับวันละตัวสองตัวครับอาจจะให้ไม่เยอะครับ แต่ต้องบอกว่าเน้นๆทั้งนั้น บางทีผมก็แอบไปดูเขาตามเขาส่องเขาบ้างครับ บางทีก็ตามๆเข้าไปครับ กำไรอาจจะเล็กๆน้อยๆครับ พอหอมปากหอมคอครับ เล่นมันให้มันมีความสุขครับ อย่าเอาทุกอย่างไปลงไว้ที่มันครับ การพนันครับ เล่นให้มันมีความสุขแค่นั้นพอครับ มีน้อยก็เล่นน้อยครับ มีเยอะก็เล่นน้อยๆครับ เล่นให้พอประมาณครับ ข้อสองครับ เว็บนี้มันดียังไงครับ เวลาเรามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการฝากถอนเงินมันมีปัญหาติดขัดอะไรครับ ระบบธนาคารไม่ดีครับ หรือเกี่ยวกับกฎกติกาการเล่นครับ บอกเลยครับเว็บนี้ครับ เขามีแอดมินคอยทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ไม่ว่าจะเวลาไหนครับ เช้าสายบ่ายเย็นครับ ดึกดื่น ดึกดึกดื่นดื่นตอนไหนก็ทักไปหาเขาได้ครับ ทีมงานคุณภาพครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ อย่าลืมครับเว็บดีๆเลยนำมาฝากทุกคนครับ ufa วี ไอ พี ครับ แอท ซี ซี ตองห้า อย่าลืมนะครับ ใส่แอดด้วยนะครับ แอท ซี ซี ตองห้า ครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ครับ ฟุตบอลคู่แรกครับ เป็นฟุตบอลยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกครับ เตะกันเวลาตีสองตรงครับ ตามเวลาบ้านเราครับ ยูเวนตุสเจอกับเซบีย่าครับ ยูเวนตุสทีมจากอิตาลีครับ นัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะบุกไปชนะอตาลันตาได้ สองประตูต่อศูนย์ครับ สำหรับเซบีย่าครับ ทีมจากสเปนครับ นัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านชนะเอ็ดปันยอนไป สาม ประตูต่อสองครับ สำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุด โอ้โห ต้องย้อนกันไปเกือบเมื่อ เจ็ด ปีที่ผ่านมาครับ เมื่อปี สองพันสิบหก ครับ เป็น ยูเวนตุสที่บุกไปชนะเซบีย่าได้ สาม ประตูต่อหนึ่งครับในฟุตบอล ufa แชมเปี้ยนลีกครับสำหรับราคาวันนี้เปิดมาเป็นยูเวนตุสเจ้าบ้านครับทีมจากอิตาลีครับต่อที่ราคาครึ่งควบลูกค่อนข้างจะแพงครับทำไมต่อแพงแบบนี้ครับมาลายยูเวนตุสครับโอ้โห ถ้าราคา ยูเว่เปิดมาแบบนี้ครึ่งควบลูกต้องยิงสองลูกครับถึงจะได้กินเต็มครับยิงหนึ่งลูกกินครึ่งหนึ่งโอ้โหราคาค่อนข้างจะบีบบังคับครับ ราคาแบบนี้เหมือนต่อมาดูถูกเซบีย่าเกินไปหรือเปล่าครับยูเวนตุสโอเคครับเข้าใจครับในฟุตบอลลีกพวกเขาตอนนี้ลังรองจากฝูงของตารางคะแนนครับฟอร์มช่วงหลังก็ดีขึ้นตามลำดับครับ ไม่น่าจะพลาดครับในการไปเล่นแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับน่าจะจบที่สองของลีกครับ เซบีย่าเองช่วงหลังก็ฟอร์ม โอ้โหต้องว่าดูดีขึ้นครับดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับเหมือนกันครับฟอร์มช่วงหลังถือว่าโอเคครับ แต่ทำไมครับโอ้โหทำไมยูเวนตุสมาต่อแพงจังเลยครับวันนี้ครับเซบีย่าเองพวกเขาเราก็รู้ๆกันอยู่ครับ เป็นเจ้าพ่อของถ้วยนี้เลยครับถ้วยเล็กครับของยุโรปครับถ้วย ufa แชมเปี้ยนลีกขออภัยครับถ้วยยูโรป้าลีกนะครับ ถ้าเราย้อนไปดูสถิติสิบปีหลังครับเซบีย่าพวกเขาเป็นแชมป์ถึงห้าสมัยครับ มันโอ้โหผมบอกเลยครับยังไงก็ต้องมาราคานี้ผมเห็นราคายังไงก็โอ้โหต่อลองเซบีย่าดีกว่าครับ มัน มันจะแพ้สองลูกเลยครับเซบีย่ามันจะห่วยแตกขนาดนั้นเลยครับที่ที่บุกมาแพ้ให้กับยูเวนตุสสองลูกแบบนี้ครับถึงจะเสียเต็มอ่ะ ถ้าแพ้หนึ่งลูกก็เสียแค่ครึ่งหนึ่งครับ ราคาแบบนี้วัดใจไปที่เซบีย่าเลยคู่นี้ผมมองครับสูสีกันนะฟุตบอลมันทันกันนะเซบีย่าเองพวกเขาก็รู้ตัวเองดีว่าต้องเล่นยังไงครับนัดแรกครับ ยูเวนตุสเองก็ไม่อยากพลาดครับถ้าวันนี้เกิดเปิดหน้าแรกสู้กับเซบีย่าแบบโอ้โหโชงชางมีสิทธิ์โดนเซบีย่า สวนหมัดเดียวไม่เหลียวแลเหมือนกันครับคู่นี้ผมมองครับเล่นกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยไปวัดกันนัดสองครับ ผลจบลงด้วยผลเสมอวันเนี้ยลงจบลงด้วยผลเสมอน่าจะยุติธรรมกับทั้งสองทีมนะผมมองนะคู่เนี้ย คู่นี้ยังไงก็ไม่รู้ครับแต่ผมเชียร์ไปที่เซบีย่าครับตัวผมคู่นี้วัดใจไปเลยครับไม่เสียครึ่งหนึ่งก็กินเต็มๆครับลองเซบีย่าที่ราคาครึ่งครอบลูกครับมั่นใจว่าไปยันเสมอได้ครับเซบีย่าครับ คู่สองของวันนี้ครับโรม่าครับทีมจากอิตาลีครับเจอกับเลเวอร์คูเซ่นครับเตะกันเวลาตีสองตรงครับตามเวลาบ้านเราครับยูโรป้าลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกครับโรม่าครับนัดที่ผ่านมาครับ พวกเขาเล่นในบ้านแพ้กับอินเตอร์มิลานไปศูนย์ประตูต่อสองครับสำหรับเลเวอร์คูเซ่นครับนัดที่ผ่านมาครับเล่นในบ้านแพ้ให้กับโคโลนไปหนึ่งประตูต่อสองครับสำหรับ คู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบห้าครับย้อนกันไปเกือบแปดปีที่ผ่านมาครับเป็นโรม่าครับที่ชนะเลเวอร์คูเซ่นไปได้สามประตูต่อสองครับในฟุตบอล ufa แชมเปี้ยนลีกครับสำหรับราคาวันนี้เปิดมาเป็นโรม่าเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาครับปอปาตากลมๆครับเป็นราคาวัดใจครับราคาค่อนข้างจะสมเหตุสมผลพอสมควรครับคู่นี้ครับสูสีกันแน่นอนครับเจอกันวันนี้ครับ โรม่าของโจเซ่มูรินโญ่โอ้โหเรารู้อยู่แล้วครับเคี่ยวแค่ไหนเคี่ยวลากดินจริงๆครับทีมของโจเซ่มูรินโญ่ครับเจ้าพ่อบอลถ้วยครับ เลเวอร์คูเซ่นครับหลังจากที่พวกเขาเปลี่ยนผู้จัดการทีมมาใช้ชาบีอลองโซผลงานดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นผิดหูผิดตาครับใครก็ไม่คาดคิดครับว่าเลเวอร์คูเซ่นจะมาถึงจุดนี้ได้ครับรอบรองชนะเลิศยูโรป้าลีกครับ มองนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับ ออกได้สามหน้าจริงๆครับถ้าโรม่าวันนี้บุกเพลินๆครับไม่สนใจเกมรับมีสิทธิ์โดนเกม counter attack ของเลเวอร์คูเซ่นเล่นงานแน่นอนครับ เลเวอร์คูเซ่นเองครับก็เตรียมตัวมาอย่างดีครับ มันเน้นรับไว้ก่อนครับแล้วค่อยสวนกลับครับ ตามเกมที่พวกเขาถนัดครับวันนี้คู่นี้ครับ ถ้าให้เลือกจิ้มผมมองครับผมขอซื้อใจความเขี้ยวครับ ของโรม่าครับมั่นใจว่าจะเฉือนได้ครับมั่นใจว่าจะผ่านได้ครับมีผลการแข่งขันนัดแรกที่ดีครับโรม่าผมเชื่อว่า ต้องมาครับโรม่าต้องมาครับ อาจจะสูสีกันครับอาจจะเหนื่อยหน่อยครับคู่นี้ครับอาจจะมีดราม่าช่วงท้ายเกมครับ แต่คู่นี้ครับอยากให้วัดใจไปเลยครับอยู่โรม่าไม่เสียครึ่งนึง ก็กินเต็มๆไปเลยครับโรม่าไม่มีแพ้ในบ้านครับผมมั่นใจว่าแบบนั้นครับ คู่นี้ครับ ต่อโรม่าที่ราคาปอปาไปเลยครับ คู่สามครับคู่สุดท้ายของวันนี้ครับเป็นฟุตบอล ufa ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกครับ สำหรับ คู่นี้ครับเวสต์แฮมครับเจอกับอาแซกอักมาเตะกันเวลาตีสองตรงตามเวลาบ้านเราครับเวสต์แฮมทีมจากเกาะอังกฤษครับพวกเขานัดที่ผ่านมาชนะแมนยูไปหนึ่งประตูต่อศูนย์สำหรับอาแซกอักมาครับตัวแทนจาก ประเทศฮอลแลนด์ครับ นี่หรือเนเธอร์แลนด์นั่นเองครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปเสมอกับอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมศูนย์ประตูต่อศูนย์ราคาเปิดมาวันนี้เวสต์แฮมต่อที่ราคา ครึ่งควบลูกครับราคาต้องบอกว่าโอ้โห ทำไมเวสต์แฮมต่อแพงจริงๆครับมันแปลกๆยังไงไม่รู้ว่าฟอร์มในลีกของตัวเองเวสต์แฮมก็ไม่ได้ดีครับตอนนี้ยังลุ้นหนีตกชั้นเลยครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับอยู่อันดับสิบห้าของตารางคะแนนยังไม่ปลอดภัยครับแต่เวสต์แฮมครับเอาวะ เพราะมันมาถึงจุดนี้แล้วครับยังไงก็ต้องเอาครับฟุตบอลรอบรองแล้วครับถ้าชนะได้ก็ไปเล่นรอบชิงมันต้องเอาครับพรีเมียร์ลีกก็ต้องหนีตายครับยูโรป้าลีกคอนเฟอเรนซ์เนี่ยครับก็ต้องเอาครับยังไงก็ต้องเอาครับถ้วยนี้ครับเวสต์แฮมครับเล่นในบ้านเจอกับทีมสุดแกร่งจากฮอลแลนด์ครับอักมา ในลีกก็ตอนนี้ลุ้นพื้นที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกอยู่ครับอักมาครับถ้วยนี้ก็ต้องเอาเหมือนกันครับมาถึงรอบรองแล้วครับสถานการณ์ของทั้งสองทีมคล้ายๆกันครับฟุตบอลในลีกก็ต้องเอาครับ ฟุตบอลถ้วยนี้ก็ต้องเอาครับแต่ราคาวันนี้ครับมันเปิดมาค่อนข้างจะแปลกครับฟอร์มไม่ดีแต่ไปต่อเขาถึง ครึ่งควบลูกครับเวสต์แฮมมี ถึงขั้นมีราคาต่อหนึ่งลูกและต่อลูกควบลูกครึ่งครับมันมันจงใจเกินไปครับจงใจให้เราไปอยู่อักมาเกินไปอ่ะคู่นี้ผมมองนะราคาถ้ามองตามฟอร์มยังไงก็ ผมมองว่าอักมาดูดีแต่ราคามันไม่ใช่แล้วครับ ราคามันดูแปลกๆครับ มันดูแหม่งๆเหมือนเหมือนเขา ให้เราจงใจให้เราไปลองอักมาเกินไปครับ คู่นี้ครับผมขอวิเคราะห์ตามราคาแล้วกันครับใครว่าจะคิดยังไงก็ช่างครับ ราคามันแปลกครับ คู่นี้ผมขอสวนกระแสครับ ผมขอไปที่ต่อเวสต์แฮมครับราคาครึ่งควบลูกเหตุผลง่ายๆเลยครับ ราคามันแปลกครับ แค่นั้นเองครับ จริงๆเลยครับ ไม่มีอะไรมากครับ ผมขอวิเคราะห์ตามเซนส์ครับคู่นี้ครับ ไปที่เวสต์แฮมต่อที่ราคาครึ่งควบลูกครับ สำหรับวันนี้ครับสามคู่เน้นๆครับคู่แรกครับยูเวนตุสเจอกับเซบีย่าคู่นี้ให้รองเซบีย่าที่ราคาครึ่งควบลูกครับคู่ที่สองครับโรม่าเจอกับเลเวอร์คูเซนคู่นี้ให้ต่อโรม่าที่ราคาปอปาครับคู่ที่สามครับเวสต์แฮมเจอกับอาแซกอักมาคู่นี้ให้ต่อเวสต์แฮมที่ราคาครึ่งควบลูกครับ โอเคครับก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุก แล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับคนคลั่งบอล